เอวาแฮปปี้เจอลูกหมี wannabe mee ครั้งแรก ให้กำลังใจหลังชกมวยชนะทำเอาแฟนคลับต่างกรี๊ดไปตามๆกัน เมื่อหนุ่มยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างเนท มายแมกเนตประกาศขอเอวา ปวรวรรณเป็นแฟนกลางเวทีมวย หลังคว้าชัยในศึก idol fight ซีซั่น 3 สร้างความเซอร์ไพรส์ต่อหน้าแฟนๆ และผู้ชมที่รับชมอยู่ ล่าสุดความน่ารักของเอวาและเนทกลายเป็นที่พูดถึงอีกครั้ง หลังจากที่ลูกหมีหรือวานาบีหมี อดีตภรรยาของเนทซึ่งเข้าร่วมรายการ idol fight ซีซั่น 3 เหมือนกัน ได้มีการเผยคลิปในวันชกจริงของลูกหมี ซึ่งเธอก็สามารถคว้าชัยมาได้สำเร็จท่ามกลางความดีใจของคนใกล้ชิดและแฟนคลับ นอกจากนี้ในคลิปยังมีการเผยภาพเอวาเนทเดินเข้ามาแสดงความยินดีกับลูกหมีหลังเวที โดยเอวาได้มีการพูดคุย และให้กำลังใจลูกหมีอย่างน่ารัก แถมบอกว่าเธอติดตามผลงานของลูกหมีอยู่ตลอด ขณะที่ทางเน็ตก็ถึงกับยกนิ้วโป้งให้กับชัยชนะของลูกหมีทำเอาแฟนคลับต่างซึ้งในมิตรภาพที่ดีของทั้ง 3 คนที่มีให้กัน ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ